สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้อง เป็นเช้าวันศุกร์ที่ 13 ธันวา 2567 พี่น้อง พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันบ้านนาเหมืองน้อย อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง พามาสอบถามราคางัวพี่น้อง ราคางัวราคาควาย แต่ว่ามื้อนี้งัวควายก็บ่หลายปานใดเด้อพี่น้อง มาพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็แม่ลูก แม่ลูกแดงๆ พี่น้อง มาทางพี้พี่น้องมา เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ มาทางพี้ เป็นงัวไทยตัวหนึ่งแม่หนึ่ง บ่มีลูก บ่มีเจ้าของบ่มีเบอร์ไหม ฟังนี่ดิ นมบักใหญ่แล้วเนาะ ได้จักเดือนแล้วนี่
เดือนที่ 9 ครับ
เพิ่นว่าได้ 9 เดือนแล้ว อีกเดือนหน้าก็ออกเนาะ
จะคลอดเดือนนี้ครับ
เป็นงัวไทยใหญ่เด้เนาะ
แม่นๆ
ไทยใหญ่พี่น้อง งาม
ไทยใหญ่ บราห์มัน
ไทยใหญ่บราห์มันเพิ่นว่า
วนไป
มันได้ลูกจักตัวแล้ว
ลูกสามตัวแล้วครับ
โอ้ เพิ่นว่าลูกสามแล้ว สูงเท่าไหร่ความสูง
สูงกับประมาณเท่าไหร่ล่ะ
137 38
แม่น หรือ 4 แม่น แม่น แม่น
โอ้ นมงามเนาะ
โอ้ นมงาม
เต้านมดีพี่น้อง
หัวนมก็งาม
งามเบิดพี่น้อง เป็นงัวไทยใหญ่พี่น้อง ไทยใหญ่บราห์มัน
โคมออกแล้ว
ใกล้สิออกลูกแล้ว พ่อมันสมยังไง
ผสมบักสมโตครับ
สมโต สมพ่อพันธุ์เนาะ แต่หันพ่อพันธุ์ใหญ่เนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ราคาเปิดไปขายไปเลย
ราคาเปิดไว้ 26,500
26,500 ราคานี่บวกส่งเราไปนี่
กะคันบ่ลดหลายกะส่งครับ
โอ้ หันบ่ลด หันลดบ่หลายเพิ่นว่าส่ง
เบิ่งไทย
ส่ง 100 โลอยู่พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ 26,500 เนาะ งามอยู่เด้พี่น้อง เป็นตาเลี้ยงอยู่ เป็นงัวไทย เนื้อหนังยังสดอยู่พี่น้อง ราคา 26,500 ราคานี่ยังสิต่อได้อีกอยู่ เพิ่นว่าหันหลุดบ่หลายนี่ได้ส่งไกล ส่งได้ 100 โลอยู่พี่น้อง ของห้อยสุนทร เบอร์ติดต่อเบอร์
061
061
949
949
5357
5357 เด้อพี่น้องเด้อ
เอาตัวน้อย
ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาเลย แม่นางกับแม่เนาะ
เออ ของผมนะครับ
เท่าใดแม่นี่
เออ ตัวนี้เปิดไว้ 5,500 ครับ 15,500
15,500 เนาะ
แดงจนแสบตา
เป็นแม่นางหัวแดงพี่น้อง ตัวนั้นเด้สัน
บ่แม่นของผมครับตัวขี้ลายผมบ่เอาครับ
โอ้ บ่ มีตัวนี้เนาะ
ผมเอาแต่หูสั้นครับ
15,500
ครับ ผมบ่เอาหูยาว ผมเอาหูสั้น
หูสั้นเพิ่นว่าเป็นงัว
ครับ แดงจนแสบตาครับตัวนี้
สองตัวเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง
เออ เครื่องดำเบิด
แยกลูก เป็นเนื้อหรือเป็นเลี้ยง โอ้ ไปได้สองอย่างเนาะ เพิ่นได้ลูกจักตัวเหรอฮะ เขาก็บี ลูก เอาม่านพ่อแม่ก็ได้ เพิ่นว่าแม่ก็ม่านว่าซั่น สูง 130 เท่าใด 37 38 เพิ่นบ่เนาะ เท่าใดราคาเพิ่น
14,500
14,500 เนาะ อุ้ยตาย ราคานี่ฮะ ส้นดาคน 14,500 พี่น้อง ห้อยสายัณ ผู้ใดสนใจละโทรเข้ามา เบอร์ติดต่อเบอร์
เบอร์ 087
087 860
7727
7727 พี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรมาเด้อพี่น้อง เอ้ย บักฮานี่แม่ บางนี่ก็ส้น คือบางนี่ก็ได้ข้างเฮาบ่นี่ โอ้ มันดื้อบักนี่ ขี้ดื้อ ตำด่าคนอยู่เลย เป็นแม่
15,500
15,500 เนาะ สำหรับเขียงเนื้อพี่น้อง เลี้ยงก็ได้เนาะ
ได้
มันมีปัญหาบ่นี่
มี แต่ถ้ามันเตะลูกตาย
โอ้ มันเตะลูกตาย ห่วย เอามันไปเฮ็ด
เตะลูกมันตายเลย
เอาลงเขียงลง <laughs> เตะลูกตายว่าซั่น 15,500 เนาะ ไปเขียงเนื้อพี่น้อง ราคา 15,500 ราคาต่อได้อีกเนาะ
ครับ
ห้อยเขียน ห้อยเขียนนี่เนาะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อเบอร์
084
084
712
712
7505
7505 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาโลด สำหรับเขียงเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ งัวเล่นี่นั่น โอ้ ใส่ได้ลูกมันดี เพิ่นว่าลูกแยกขายไปแล้ว ได้ลูกจักตัวเลยฮะ บักเขาสามบัก สองบัก ลูกประมาณสองเลยเนาะ บ่เกินสามเนาะ ความสูงก็สิ 137 พุ่นล่ะพี่น้อง ราคานี่ 14,500 นี่พี่น้อง งัวเล่ 14,500 ราคาต่อรองได้ ตัวน้อยในแม่นบ่นี่ งัวลาดนี่ เท่าใดงัวตัวนี้ 8,500 มันเซิงแล้วไปนี่ เพิ่นว่า 8,500 ว่าซั่น ราคาต่อได้ 8,000 แม่นี่บ่ นี่ก็งัวไทย งัวเล่ ราคาแม่ลูกนี่ 12,500 ลูกตัวผู้ แม่ก็ 120 แม่นั่นเด้ เล่นั่นเด้นั่น เอามีแค่นี้บ่ ทั้งรถก็มีพี่น้อง ทั้งรถจักบาท ทั้งรถนี่ ขายละจักบาทละ ขายจักบาททั้งรถเลย
ขายถืกๆ เนาะ
ห้อยหมื่นเดียวหรือ 9,000
ขายหมื่นเดียว
หมื่นเดียวเนาะ เหลืออยู่สี่ตัวนี่เนาะเฮาเนาะ ห้อยวนเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ติดต่อเบอร์
085
085
643
643
5887
5887 พี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับงัวแม่นี่เป็นงัวไทย สำหรับคนมัก 8,000 เพิ่นว่า 8,000 ได้เนาะ 8,500 เป็นงัวไทยพี่น้อง แม่สาวบ่นี่ หรือได้ลูกแล้ว แม่สาวนั่นล่ะ เพราะนมยังน้อยอยู่ เล่ลาดแม่ลูก งัวเล่ลาด งัวเล่แต่ว่าเป็นงัวลาดใช่ไหมพี่น้อง เขาเอิ้นเล่ลาด นี่ ลูกก็ลูกเล่ลาดคือกัน ทั้งข้างไผเหรอเจ้าของเพิ่น เจ้าของบ่อยู่ได้เล่ลาดนี่ เล่ลาดจักบาทอะเล่ลาดนี่
สี่
โอ้ 14,000 นี่เนาะ ลูกจักตัวล่ะ
โอ้ยลูกตัวแรกแน่
เพิ่นว่าลูกแรกว่าสันพี่น้องเป็นงัวเล่แต่ว่าลาดเนาะ
แม่มัน
เล่ลาดเพิ่นว่าเล่ลาด
ผู้เด้
ลูกตัวเถิกบ่
ลูกตัวเทิกเด้
ลูกเถิกราคา 14,500 เนาะ ราคาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อห้อยตีเบอร์ติดต่อเบอร์
080
080
186
แล้วก็
186
186
3219
3219พี่น้องผู้ใดสนใจละโทรเข้ามาเลยพี่น้อง
ของถือเนาะ
เพิ่นว่า
สองหัวใจ
สองหัวใจเด้อพี่น้องลูกแรกอย่างดี
ลูกแรกอย่างดี
ลูกเถิกพร้อมนี่พี่น้องเพิ่นว่าลูกแรกนี่แม่ลูก เท่าใดละแม่ลูกนี่
3
23,000มันลูกแรกเนาะแม่นี่ร้อยเท่าใดความสูง
บ่ได้30อยู่
แม่130ลูกตัวผู้เป็นลูกตัวที่แรก ราคา 23,000ราคานี่ห้องไว้เนาะ เพิ่นว่าห้องไว้ซื่อๆว่าสันเพื่อคนเขาเจ้าต่อ นี่พี่น้อง
ไปสไหนโกลก
ส่งฮอดสนายโกลกพุ่นบ่ <laughs> อันแม่นางนี่ได้สันแม่ม่านบ่นี่
แม่นี่จักมันคือบ่มัน
ท้องคืออองลองอยู่ เขาจักบาทแม่นี่
ห้อง14,500
นี่14,500เด้อพี่น้องเด้อ
ได้จังน้อย
ต่อได้คือเก่าตัวนี้ก็ได้พี่น้องก็พร้อมส่งจักโลเลย
อันส่ง
ฟัง50หรือ100
วัง50โลได้อยู่ดอก
เพิ่นว่าส่งได้อยู่50โล13บ่ติ
14
โอ้14,500พี่น้องแม่นี่23
แม่นี่23
500บ่
สไหนโกลก
ส่งฮอดสไนโกโลกไก่สดเนาะ
ไก่สุด
เบอร์ติดต่อมาเบอร์
084
084
154
154
0204
0204
4
ห้อยไม้เลข4เนาะนี่พี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งนี่แม่นี่ เป็นแม่ลูกเนาะ ลูกแม่ลูกผู้เหรอ เอาดึงมาดูเหรอ เป็นงัวแม่พี่น้องลูกมัน เป็นลูกแรกบ่ ลูกตัวที่สองผู้ลูกคนพี่น้อง มาอีลามาหาแม่เนี่ยโอ้ยหนีจากแม่เลยบัดโอ้ลูกงามอยู่ตัวละเนาะ23,500แม่กับลูกด้วยพี่น้องเด้อนี่ นี่พี่น้อง ราคาต่อรองได้ส่งบ่ล่ะ บ่ได้ไปส่งเนาะมาเอาเอง23,500นี่แม่นี่สูง125พุ่นน่ะเนาะ ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อราคานี่ยังต่อได้อีกอยู่23,500เนาะ ของหอยอ้วน เบอร์ติดต่อเบอร์
096
096
463
463
0729
0729พี่น้องผู้ใดสนใจมาโทรมา
แล้วก็12เด้อ
แม่ขาวนี่12เนาะ มีลูกบ่นี่ในห้องนี่ โอ้แยกลูกไปแล้วเป็นแม่แยกลูก12 12,000พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาฮะ ราคาห้องไว้ซื้อๆเนาะ เพิ่นว่ายังต่อได้บัตรซื้อขายยังต่อได้อีกพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาหาห้อยอ้วนเด้อพี่น้องเด้อ ห้อยโต้งบ่มัวของห้อยยุ่น มันม่านบ่นี่
มันครับมัน
โอ้แม่ม่านพี่น้องแม่บ่ใหญ่นึง สูง104พุ่นเด้เนาะ
มัน
โอ้มันลูกแรกนี่บ่ ท้องแรกบ่นี่
ห้องที่สองครับ
โอ้เพิ่นว่าท้องสองว่าซั่น เท่าใดราคาเพิ่น
ราคา26,500ครับ
26,500ราคาห้องเนาะ หัวหลุนเด้อพี่น้อง ขอบตาดำพร้อมเด้อ นี่พี่น้องขอบตาดำพร้อม26,500เนาะราคาห้องต่อรองได้พี่น้อง เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์0 09
333
09333
86
86
396
396เด้อพี่น้องเด้อ ขอบตาดำอย่างดีพี่น้องนี่ผู้ใดถามหา ขอบหูดำขอบตาดำพร้อมดิ ราคา26,000นี่พี่น้องแต่ว่า นี่เห็นบ่ ขอบตาดำ ขอบตาดำขอบหูดำ ตามที่ถามมาเลยพี่น้อง ห้อยตรงเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามา
12,500
แม่มันนี่เนาะ
ครับผม
นี่พี่น้อง เพิ่นว่าขายแล้วว่าซั่น12,500
ราคาสมียังเหลือจะน้อยก็ยิ้ม
บ่ 12,500ว่าซั่น นี่พี่น้องตัวบักใหญ่นึงเด้อบ่ได้น้อยปานใดเด้ราคา12ซ้ำงัวลาดสมัยตะกี้เนาะราคา <laughs> เป็นงัวเล่ งัวเล่เพิ่นว่าลูกแรกว่าซั่น ลูกแม่ยังดีเนาะ เพิ่นว่าลูกแม่ว่าซั่น ลูกแม่ลูกกับลูกเล่คือกันพี่น้องเท่าใดแม่ลูกนี่
17,500
เพิ่นว่า17,500พี่น้อง ราคายังต่อรองได้อีกเนาะ
แม่เพิ่นผสมแม่มัน
เพิ่นว่าแม่สมแล้วเรียบร้อยพี่น้องหอยไผ่ว่านอนผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามเบิ่งเบอร์ติดต่อเบอร์
083
083
535
535
9892
9892ผู้ใดสนใจโทรมาพี่น้อง
ครับ
โอ้
พอได้ค่าน้ำมัน
6,500ตัวละ เขาเจ้าซื้อขายกันละ
มันนะครับนี่
แม่ม่านแม่ม่าน
ผูกพักแพ้วยังเพิ่นได้ติดซ้ำวันบัดนั้นสิกับน้ำสิเป็นประโยชน์
ตาดำนี่เนาะ นี่พี่น้องบ้านนี่เมื่อกี้นี่ขอบตาดำสีแดงตัวนี้ขอบตาดำสีขาวนี่
อืม
นี่
16
ของแท้เลยนี่ ดำบ่ขอบตาดำนี่เนาะ
ครับ
นี่พี่น้องเพิ่นว่าราคาเท่าไหร่ก่อน
16ครับ
ทั้งสองนี่บ่
ตัวเดียว
โอ้แต่แม่มันนี่
ครับ
ม่านบ่นี่
ก็ ต้องสงสัย
สงสัยเนาะ
ครับ
โชคดีไปเนาะมันม่านเนาะ ราคา16เพิ่นว่าพี่น้อง อันนี้บ่แม่นลูกมันเด้เนาะ
แม่น
16 16 สูง 104 ฮอดเด้เนาะ
ฮอดอยู่ครับ
สายหูจังหน่อย ขอบตาดำอยู่ ราคา 16,000 อันบักเถิกนั่นเด้บาดนี้
บักเถิกหัน 10,700
10,700 บักเถิกนี่พี่น้อง นี่ 10,700 ผู้ใดสนใจละโทรเข้ามา เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
061
061
050
050
3734
3734 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจละโทรเข้ามาเลยพี่น้อง ขอบตาดำอยู่เด้อพี่น้อง ตัวนี้ สีขาวพร้อม เป็นจังได
อันนี้ละท่า
บ่ มานำกัน
ของกันอยู่ที่มีโหซานเผอน้ำเฮาเด้
โอ้ นั่นบ่ เพิ่นเสื้อแดงๆ นั่น
เออ ฟอย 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 หาวิมานเผอ
หมอปลา บ่แม่นแต่งเรื่องมาแต่บ้านอยู่บ่
ของกะเอากะต่อรองกะธรรมดา
เออ
ท่านผู้ใส่อารมณ์
ป้าเบิด อย่าบอกจักหรอก เจ้าเป็นสายกัน
เล่นแล้วบอกนาน
มาถ่าย
โอ้ ครับ แม่ลูกพี่น้อง ลูกเถิก ลูกเล่ แม่เล่ ลาดเล่ งัวเล่ลาด แต่ว่าเป็นงัวเล่ แต่ว่าหันออกลาด เล่ลาดเนาะ ลูกแรกบ่ เพิ่นว่าลูกแรกเด้พี่น้อง งัวเล่ลาด ราคาหลายปานใดแม่ลูก 14,000 เนาะ
ทั้งแม่ทั้งลูก
ลูกแรกบ่
ลูกแรกเลย
เพิ่นว่าลูกแรก ราคา 14,000 พี่น้อง ของห้อย
ต่อคลิปให้แน่
ห้อยไพวานอนเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
083
083
535
535
9892
9892 เด้อพี่น้องเด้อ ห้อยไพวานอนพี่น้อง ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามา